รัฐอเมริกาในขณะที่ทรัมป์ ก็ออกมายอมรับอีกนะฮะซึ่งก่อนหน้านั้นทรัมป์ก็ใช้วิธีการกีดกันทางการค้าบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามจีนทำการล้อม ไต้หวันเมื่อนั้นนะครับเขาจะตั้งกำแพงภาษีทางการค้ากีดกันทางการค้ากับจีนมากขึ้นและเขามั่นใจว่าจีนจะไม่ทำการตอบโต้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว V6 News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศวันนี้ก็มีหลายเรื่องสงครามที่กำลังบานปลาย นะครับรวมทั้งการเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา เริ่มต้นก็เพนตากอนนะฮะ ฉุนนะมือมืดมีการปล่อยเอกสารลับสุดยอดนะครับแผนอิสราเอลก็ทำการโจมตีอิหร่าน ให้สื่อ โปเตคารานนะครับหนุนนอก วงชาติมหาอำนาจนะฮะส่วนเบนจามินเนทันยาฮูก็จัดหนักโจมตีกาซา ตายไป73ศพ สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าสหรัฐอเมริกามีรายงานการสอบสวนเอกสารข่าวกรองลับระดับสูงที่รั่วไหลโผล่ไปยังสื่อของเตหะราน นะครับเผยแพร่แผนอิสราเอลเตรียมโจมตีอิหร่าน ที่เผยแพร่กลุ่ม5ชาติสมาชิก Five Ear นะครับ ส่วนทหาร IDF โจมตีทางเหนือของกาซาในวันเสาร์ที่ 19 ตุลาคมที่ผ่านมาปรากฏว่ามีคนเสียชีวิตทั้งหมด 73 ราย CNN ของสหรัฐอเมริการายงานว่าแหล่งข่าว 3 คนที่ รู้ในเรื่องนี้ ยืนยันความถูกต้องของเอกสารข่าวกรองลับของสหรัฐอเมริการะดับสูงที่รั่วไหลไปถึงด้านนอก กลุ่มจับตาความมั่นคง Five Ear ที่มีสมาชิก 5 ประเทศได้แก่ สหรัฐอเมริกา อังกฤษ ออสเตรเลีย แคนาดา และออสเตรเลีย เนื้อหาในเอกสารลับที่มีการตราขึ้นนะครับ ความลับระดับสูงที่มีข้อความระบุการเผยแพร่เฉพาะในกลุ่ม Five Ear เกี่ยวกับ แผนนะครับที่เกี่ยวข้องกับอิสราเอลจะเข้าทำการโจมตีอิหร่าน ซึ่งเอกสารลับถูกเผยแพร่ผ่านช่องทางเทเลแกรม นะครับเมื่อราววันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ อีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นเรื่องของผู้ผลิตโดรน ยี่ห้อ DJI ปรากฏว่ากระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกาได้มีการขึ้นบัญชีดำ ทำงานในกองทัพของจีน บริษัท DJI นะครับซึ่งเป็นผู้ผลิตโดรนสัญชาติจีนยื่นฟ้องดำเนินคดีกับกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกาหลังถูกขึ้นบัญชีดำว่าเป็นบริษัทที่ทำงานให้กับกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีน ซึ่งทางบริษัทยืนยันว่าไม่เป็นความจริงและย้ำว่าข้อครหานี้สร้างความเสียหายต่อธุรกิจของ DJI ซึ่งเป็นผู้ผลิตโดรนรายใหญ่ที่สุดของโลก ครอบครองส่วนแบ่งตลาดโดรนเชิงพาณิชย์ในสหรัฐอเมริกากว่า 50% เรียกร้องให้ผู้พิพากษาศาลแขวงวอชิงตันมีคำสั่งให้ กระทรวงกลาโหม ให้ถอดถอน การระบุสถานะบริษัทว่าเป็นของ รัฐบาลจีนนะครับโดยยืนยันว่า DJI ไม่ได้ถูกควบคุมหรือมีจีนเป็นเจ้าของนะครับการขึ้นบัญชีดำถือเป็นการ ให้สัญญาณเตือนให้บริษัทและหน่วยงานของสหรัฐอเมริกาที่ตระหนักถึงภัยคุกคามความมั่นคงที่อาจจะเกิดขึ้นจากการมีปฏิสัมพันธ์กับบริษัทถูกแบล็คลิสต์เหล่านี้เอกสารคำฟ้องของ DJI ระบุว่าเนื่องจากกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกาได้ตัดสินใจ อย่างผิดกฎหมาย และด้วยความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนทำให้บริษัทสูญเสียข้อตกลงทางธุรกิจ ถูกตราหน้าว่าเป็นภัยความมั่นคงของสหรัฐอเมริกาอีกทั้งยังไม่สามารถที่จะทำคู่สัญญาเกี่ยวกับหน่วยงานของรัฐของสหรัฐอเมริกาได้ DJI ยังระบุได้ว่าการเคลื่อนไหวของเพนทากอนส่งผลทำให้ลูกค้าทั้งในสหรัฐอเมริกาและต่างประเทศยกเลิกสัญญากับ DJI และปฏิเสธที่จะทำสัญญาใหม่ นะครับบริษัทยังยืนยันว่ามีการบังคับใช้แรงงานที่เกิดขึ้นในทุกขั้นตอนของกระบวนการการผลิตขณะเดียวกันสมาชิกสภาคองเกรสก็แสดงความกังวลอย่างหนัก หลายครั้งว่าโดรนของ DJI อาจจะมีการส่งข้อมูลหรือสอดแนมซึ่งถือว่าเป็นภัยคุกคามความมั่นคงของอเมริกัน ทว่าบริษัทก็ยืนกรานว่าไม่เป็นความจริงนะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นเรื่องของ ปราโบโวฮะซึ่งเคยมาเจอกับทักษิณชินวัตรก็สาบานตนรับตำแหน่งประธานาธิบดีของอินโดนีเซียคนใหม่ นายปราโบโว ซูเบียโตนะครับ เข้าสาบานตนรับตำแหน่งประธานาธิบดี คนใหม่ของอินโดนีเซียหลังจากที่รับชัยชนะอย่างถล่มทลายในศึกเลือกตั้งเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะครับเขาได้รับตำแหน่งประธานาธิบดีคนที่ 8 ของอินโดนีเซียซึ่งเป็นประเทศที่มีประชากรมุสลิมมากที่สุดในโลกหลังจากที่รับชัยชนะอย่างถล่มทลายกว่า 58% ในการเลือกตั้งเมื่อ 14 กุมภาพันธ์ ที่ผ่านมานะครับ อีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นเรื่องของ เลือกตั้งสหรัฐอเมริกา 2024 ฮะปรากฏว่าสื่อได้มีการวิเคราะห์ว่าส่องคุณสมบัติผู้ชิงตำแหน่งประธานาธิบดี กับผู้เลือกตั้ง นะฮะซึ่งการวิเคราะห์ของเขาก็เชื่อว่าจะต้องมีคนอายุต่ำกว่า 25 ปีและพลเรือนสหรัฐอเมริกา อย่างน้อย 7 ปีมีถิ่นฐาน ในรัฐที่ลงสมัครเป็นผู้แทนนะครับแล้วก็คุณสมบัติของผู้ชิงตำแหน่งวุฒิสภา นะครับ ต้องมีอายุไม่เกิน30ปีพลเรือนสหรัฐอเมริกามาแล้ว9ปีมีถิ่น ที่อยู่ในรัฐที่สมัครเป็นผู้แทนราษฎรนะครับในขณะที่รัฐธรรมนูญฉบับหนึ่งของสหรัฐอเมริกาที่หายากที่สุดถูกประมูลเกือบ300ล้าน สำเนารัฐธรรมนูญสหรัฐอเมริกาที่พิมพ์เมื่อปี 2307 หรือประมาณ 2,000 สำเนารัฐธรรมนูญที่พิมพ์เมื่อ237 ปีก่อนได้ถูกส่งไปยังรัฐต่างๆ เพื่อให้เป็นสัตยาบันได้ถูกประมูลขายในราคา 9 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือกว่า 298 ล้านบาท ในการประมูลที่รัฐนอร์ทแคโรไลนา นะครับ อีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นเรื่องของอิสราเอลทางโจมตีทางตอนเหนือ นะครับของฉนวนกาซามีคนเสียชีวิตไป 73 รายในขณะที่การเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาทรัมป์ก็โว นะครับ จีนไม่กล้ายั่วโมโหเพราะสีจิ้นผิงรู้ว่าตนบ้าทรัมป์เผยพวกเขาได้กลับมาทำเนียบขาวนะฮะจีนจะไม่กล้ายั่วยุเพราะประธานาธิบดีสีจิ้นผิงรู้ว่า เขาบ้าและขู่ตั้งกำแพงภาษีจีน หากกล่อมไต้หวันนะครับ และขู่ตั้งกำแพงภาษีจีนหากล้อมไต้หวันสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าโดนัลด์ทรัมป์พูดในการประชุมคณะ บริหาร โดนัลด์ทรัมป์ได้พูดในที่ประชุมคณะ บรรณาธิการสำนักข่าว Wall Street Journal ว่าหากเขาชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีในเดือนหน้า เขาจะบังคับให้กำแพงภาษีใหม่กับจีนหากจีนคิดจะล้อมไต้หวันทรัมป์บอกอีกว่าคู่แข่งของสหรัฐอเมริการายนี้จะไม่กลับทำอะไรที่ขัดผลประโยชน์ของสหรัฐอเมริกา ภายใต้รัฐบาลใหม่ของทรัมป์เพราะเขากลัวการตอบโต้อย่างหนักแน่นและเดาไม่ได้ฮะซึ่งจีน ก็อาจจะถูกมองแบบนั้นนะครับในขณะที่ ยายวัย 81 ปีใช้สิทธิ์เลือกตั้งเป็นครั้งแรกนะครับลั่นไม่มีอะไรสายจนเกินไป ยายอเมริกันวัย 81ยายชาวอเมริกันวัย 81 ปีออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเป็นครั้งแรกในชีวิตหลังจากที่ลังเลมาโดยตลอด และกระตุ้นให้คนอื่นๆออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งด้วยสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าเบ็ตตี้นะครับคาร์เรตหญิงสาวชาวอเมริกันวัย 81 ปีออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งประธานาธิบดีเป็นครั้งแรกที่เมืองโควิงตันรัฐจอร์เจียเมื่อ 16 ตุลาคมปี 2567 ที่ผ่านมา 1 วันหรือหลังจากที่เขตทิวเทนเคาน์ตี้ในรัฐแห่งนี้เปิดให้ลงคะแนนเสียงล่วงหน้าได้นั่นก็คงจะเป็นปรากฏการณ์ที่สำคัญที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ ในเรื่องของเอกสารลับ นะครับที่หลุดออกมาเนี่ย นะครับซึ่งก็อ้างว่ากลุ่ม Five Ear วางแผนร่วมกับอิสราเอลจะทำการโจมตีอิหร่าน นะครับอ้างว่าเป็นเอกสารลับและสำคัญหลุดออกมาได้ยังไง ทำให้อิหร่านรู้ข้อมูลนะครับจริงๆแล้วในเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองหรือการทหารนะครับ เป็นกลยุทธ์ข่มขู่อิหร่าน ว่า5ประเทศ จะรุมกินโตอิหร่าน ถ้าอิหร่านยังคงโจมตีอิสราเอลอย่างต่อเนื่อง นะครับที่ผ่านมาทรัมป์ก็มีการเรียกร้องนะครับให้อิสราเอลเข้าทำการโจมตีแหล่งติดตั้งขีปนาวุธ และอาวุธนิวเคลียร์สำคัญของอิหร่านแต่อิหร่านก็ประกาศเช่นกันนะบอกว่าถ้ามีการโจมตีย้อนกลับมาหลังจากที่อิหร่านทำการโจมตีอิสราเอล ด้วยอาวุธนะครับหลายร้อยลูกนะครับเป็นขีปนาวุธ ซึ่งอิหร่านก็ยังไม่ทำการตอบโต้และก็พยายามรวมกลุ่มต่างๆเพื่อทำการตอบโต้ นะครับ อิหร่านกลับไปนะครับทางอิสราเอลยืนยันจนถึงขณะนี้ก็มีการเตรียมพร้อมแต่เอกสารลับจากอิสราเอลที่มาจากกลุ่ม Ear 5 หรือ5ประเทศนะครับกลับหลุดออกมาเพื่อทำการข่มขู่ อิหร่านนั่นเอง เรื่องของโดรนของ DJI นะครับต้องยอมรับนะครับว่าโดรนของ DJI นะครับเป็นโดรนที่ค่อนข้างจะมีคุณภาพและก็ผลิตโดยประเทศจีน เครื่องมือต่างๆจำนวนมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องบันทึกเสียง เครื่องไม้เครื่องมือนะครับไฟอุปกรณ์อื่นๆกล้องก็ผลิตโดย DJI แต่โดรนของ DJI นั้นได้รับชื่อเสียงเพราะว่าผลิตได้อย่างมีคุณภาพมากกว่าของสหรัฐอเมริกา นะครับตลาดถึง50% DJI ครองตลาดหมดที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาได้ขึ้นบัญชีดำโดรนของ DJI นะครับว่าเป็นโดรนของจีนและเป็นโดรนของสายลับจริงๆแล้วในเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองเขาเรียกว่าเป็นการกีดกันทางการค้า นะครับเพราะไปแย่งตลาดของสหรัฐอเมริกานะครับทำให้สหรัฐอเมริกาขายได้ลำบากมากขึ้นเลยกีดกันด้วยการ อ้างว่าเกี่ยวข้องกับรัฐบาลจีน ซึ่ง DJI จึงทำการฟ้องศาลนะครับ โดยเฉพาะกระทรวงกลาโหมให้ยุติคำสั่งดังกล่าวเพราะส่งผลทำให้เขาเสียผลประโยชน์ทางการตลาดโดยเฉพาะหน่วยงานของภาครัฐ นะครับที่ไม่สามารถที่จะทำข้อตกลงได้และถูกมองว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับการสอดแนมสิ่งเหล่านี้นะฮะเป็นหลักกลยุทธ์ของสหรัฐอเมริกาในขณะที่ทรัมป์ ก็ออกมายอมรับอีกนะฮะซึ่งก่อนหน้านั้นทรัมป์ก็ใช้วิธีการกีดกันทางการค้าบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามจีนทำการล้อม ไต้หวันเมื่อนั้นนะครับเขาจะตั้งกำแพงภาษีทางการค้ากีดกันทางการค้ากับจีนมากขึ้นและเขามั่นใจว่าจีนจะไม่ทำการตอบโต้ นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจ ทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมายที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสาน รักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่านได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ทรง รู้ ขอให้ทรงงานไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระกฤษดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป